รอยายก่อนลูก
ดูดิ
ยายไม่ไหว
เดี๋ยว ยายจะเป็นลม
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ย
ดูกระจ่าง มันเมีย
ทำงานหนักมาก
ฮะ
อยากทำงาน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้รับภารกิจจากเนสกาแฟกระป๋อง Triple Espresso นะฮะให้ทำภารกิจแบบมาราธอนนะฮะแต่ว่าผมจะเอาภารกิจเนี้ยไปแกล้งคุณยายกันทุกคนไปเดี๋ยวเราไปแกล้งคุณยายกันต่อนะทุกคนไป คุณยายจะทำอะไรอยู่นะ จะให้คุณยายพาข้าวสากไปวิ่งนะทุกคนแต่ว่าคิดว่ายายคงไม่ยอมไม่ง่ายแน่เลยเดี๋ยว ว่าแล้วเห็นโทรศัพท์แม่ แม่ พาหมาไปเรียนไง
เรียนจังเด็กหอนสิตาย
พาอีสากไปยายหนูขอหนูขอให้คุณยายพาไปวิ่งหน่อยยายพาไปเรียนเร็วยายพาไปเรียนไง
มันร้อนลูกมันร้อน
เที่ยรอบเดียว
ไม่ได้
โลเดียว
ร้อน
ให้100,000
พร้อมไปแม่สิไปเอาเงินแสนละ
อหย่าง
ไป
เมื่อกี้คือว่าบ่ไป
เมื่อกี้ว่าสิบ่เอาอ่ะ
เห็นเงินเนาะ
โอ้ยไปเอาเงินแสนแต่ว่าถ้าจะวิ่งตรงนี้มันใกล้ไปมันไม่ได้กิโลนึงเดี๋ยวเราวาร์ปไปสถานที่ที่จะให้คุณยายวิ่ง1 กิโลเลยดีกว่าทุกคน1 2 เอาทุกคนนะฮะตอนนี้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณยายวิ่งไปถึงตรงนู้นตรงนู้นนู่นไกลๆนู่นเห็นไหมเห็นไหมนู่นไกลๆนู่นถ้าแม่วิ่งไปฮอดพุ่นเด้อถ้าวิ่งไปถึงตรงนู้นได้อะระยะทางแบบว่า โอ้ไกลมากอะแม่เพราะปกติแม่ไม่ออกกำลังกายทุกคนถ้าวิ่งไปถึงตรงนู้นได้ให้100,000
แม่ยังสิไหวอยู่บ่
แสนเดียวแต่ว่า
แต่ว่าเพื่อเงินแสน
ในระหว่างทางอ่ะเราจะมีตัวช่วยนะครับทุกคนเอาตัวช่วยมาตัวช่วยมานี่ ยายอันนี้เป็นตัวช่วยของคุณยายนะโหอะไรอ่ะ
ใหม่เนสกาแฟกระป๋อง Triple เอสเปรสโซ่อร่อยคูณ 3 ไปเลยจ้า
ใช่ยายอันนี้มันอร่อยมากเลยนะยายเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของกาแฟพร้อมดื่มอ่ะทุกคนที่เป็นเอสเปรสโซ่ถึง3ช็อตแล้วก็มีวิตามินในกระป๋องเดียวกันเลยคุณยายลองชิมดูลองชิมโอ้ยสากินไม่ได้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ยายชิมเดี๋ยวเปิดให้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 
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ปึ๊บนี่อ่ะลองชิมนี่เป็นไงชิม
อือหืออร่อยเข้มเต็มรสกาแฟเลย
ใช่แม่มันอร่อยเข้มคูณ3ซุปเปอร์ตื่นเลยนะแม่แล้วก็มันให้ความดีดเทียบเท่ากาแฟช็อตคูณ3เลยแม่ลุยแบบมาราธอนกันได้ยาวๆแบบไม่มีสะดุดเลย
ไป พลังมา
เดี๋ยว อุ้ย ดีมากเลยเข้มข้นมากเลยแม่
พลังเต็มร้อย
พร้อม
ไปลูก
พร้อม
พร้อม
ตรงนู้นนะตรงนู้นเดี๋ยวเธอไปรอตรงนู้นเดี๋ยวคุณยายเดือดมานะให้เธอไปรอตรงนู้น
ไปลูกไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพลังมาแล้ว
ไป เอาเดี๋ยว รถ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 รอก่อนรถช่วยยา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 ยถ้าไหวเงินแสน เนี่ยไปแล้วกระชากว่ากระชาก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 
เพื่อเงินแสนเลย
A few moments later.
เอา
มาแวะก่อน
เฮ้ย แวะก่อน เจ้ายังเงี้ยตกกระดาษได้เดี๋ยวเช็ดเหงื่อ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 เติมพลังเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อเติมพลังเดี๋ยวเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อก่อนเช็ดเหงื่อเติมพลังเติมพลังพักก่อนเอาพักก่อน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 อ่ะดื่มดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อน โอ้ยเอาดื่มก่อนให้เติมพลังก่อน เฉยๆลูกเฉยๆเฉยๆเป็นไงบ้างยาย
อร่อยเข้ม
มันจะไม่อร่อยได้ไงยายก็มันเป็นรสชาติกลมกล่อมเพราะมันเป็นกาแฟคุณภาพที่ผสมนมได้แท้แม่มันให้รสชาติเข้มข้นอร่อยหอมละมุนอร่อยเย็นสดชื่นตลอดที่ได้ดื่มเลยนะแม่จริงๆมันอร่อยสดชื่นจริงๆยิ่งแช่เย็นๆแบบนี้นะแม่โคตรสดชื่นเลย
ไม่ได้แค่อร่อยนะคุณยายมันมีวิตามิน B รวม แล้วก็วิตามินดีในกระป๋องเดียวกันด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
100% โห
ร้อยมาก
เยี่ยมมาก
ครบมากนะกระป๋องเดียวโอเคใช้พลังแล้วพร้อมไปต่อไหม
ไปต่อ
ไป
ไปลูกไปไปไป
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
ไปต่อลูกไปไปค่ะ
ไป
ไป
สาก
เริ่มเริ่มเริ่ม
มันพร้อมมากแม่สากพร้อมสากพร้อม
ไปเร็ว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 
สากพร้อม เร็ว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 
เร็ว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 
สากมันเหนื่อย
รอแม่รอยายก่อน
ก็สาก มันไม่น่าเหนื่อยหรอก
รอยายก่อนลูก
ดูดิ
ยายไม่ไหว
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นลมเช็ดตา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  พี่ตุ๊กติ๊กกูก็จะเป็นลม
มันต้องเติมพลังไปด้วยนะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้จะไปแล้วจะไปไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว ถ้าปล่อยตัวนี่ไปถึงนู่นเลยนะอะไรวะเขาสากก็ไม่ได้กินเนสกาแฟกระป๋องทริปเปิลเอสเปรสโซ่นะทำไมดีดได้ขนาดนี้ลูก
ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
ดึงออกไปแล้ว
รอยายก่อนลูก
ไปแล้ว
ยาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไหวยายไม่ไหว
ยายจะเป็นลมยายจะเป็นลมลูกเบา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 
เบาลูกเบาเบาเบา เอารอยายหน่อยรอยายหน่อยลูกรอยายหน่อย
ไป เดี๋ยว เบื้องหน้าแม่หน้าแดงหมดแล้วเบื้องหน้าแม่
รอยายหน่อย
ซับหน้าซับหน้า ซับหน้าซับหน้าแม่ซับหน้า ซับหน้าใหม่ซับหน้าใหม่
ไป
ซับหน้าซับหน้า
แม่จะเป็นลมหย่อนเจ้าของนี่ล่ะ
ไปไป
ไปเร็ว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 แรงมาก
ไป อุ้มอาจารย์สิอุ้มเอายังสี่บ่ ฮะ
สงสาร
สงสารแผล
สารข้าวสาก
สงสารเจ้าของกันละเบื้องหน้าเนี่ยไปไปไปแม่ ไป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 เจ้าอย่าโกงเจ้าอย่าโกง
ไปลูกไปไปวิ่งต่อ ว้าย ไปไม่ได้
ขึ้นมา
กลับมากลับมากลับมา
ขึ้นมา ขึ้นมา
โอ๊ย
สากขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลงไปยัง ลงไปยังขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เส้นใจอยู่ เขารออยู่ตรงนั้น มา
เฮ้ย เฮ้ย
ใส่
อยู่พุ่น อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> มันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถ อยู่นี่
มาราธอน
เดี๋ยว แม่ เดี๋ยว โอ้ยจะเป็นลม จะเป็นลม จะเป็นลม เดี๋ยว นั่งบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว บ่ไหว เดี๋ยว บ่ไหวบ่ไหวอีหลี
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มันคือดีดเถอะวะ มาแล้วเบิ่งเหงือแม่ เจ้าแสนหนึ่งจะคุ้มมั้นี่ยาย
น่าจะ
น่าจะคุ้มเสร็จ อู้ เรียนหอดจุดใบไปท่าเราเสียอยู่ป่ะแสนหนึ่ง มาเอาดอกว่าเรียน
เอา
มาเอา เจ้าคือส่งเมียเนี่ยเติมพลัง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 
คือเว้าจังซั่น เมื่อยกระดอ
ให้ยายด้วยกระป๋องหนึ่งให้ยายด้วยกระป๋องหนึ่ง เอ้ยเขาสากก็เหนื่อยมากเลยทุกคน บาดเบื้องเขาสากเบื้องเขาสาก มันจะไม่ไหวแล้วทุกคนดูดิเหนื่อยมากเหนื่อยมากไหวไหมลูกไหวมันจีบ่ไหวแล้ว เข้มข้นอ่ะอร่อยอร่อย
อร่อยจังเลย
อร่อยมากจริง
อร่อยมากจริงๆ
มันจะไม่อร่อยได้ยังไง มันก็เป็นกาแฟอร่อยเข้มคูณ3ซุปเปอร์ตื่นไง
หรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
กระป๋องเท่าไหร่อ่ะครับ
คุ้มมาก 20 บาทครับ
หาซื้อได้ที่ไหนครับ
7-Eleven ซุปเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ
กระป๋องละเท่าไหร่นะ
20 บาท
อร่อยเข้มคูณ3ซุปเปอร์ตื่นในราคาแค่
20 บาท
20 บาทโคตรคุ้มถูกมากไปหาชิมไปหาชิมดูข้าวสากดูข้าวสากดูข้าวสาก ดูข้าวสาก มันเมียฮะ
ทำงานหนักมาก อยากทำงาน
โอ้หนูลูก
จาก ทำไมอย่างนั้นล่ะลูก
โอ้ย
ทุ่งหุบเขาหุบออก
หุบเข้าหุบออกเนาะโอ้โห
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก โอเคหลังจากดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ข้าวสากนะครับผมแล้วก็พี่เขาเจ้าเขาสวยไม่อยู่นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ข้าวสากน้อยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน EP หน้าทุกคนบ๊ายบายยายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค
บ๊ายบาย
ขอส่งต่อภารกิจมาราธอนแบบเนสกาแฟกระป๋อง Triple Espresso ให้เพื่อนๆต่อไปนะครับ โว้ไปหาซื้อเอาเอง
เอ้ยชิมนะกระป๋องนั้น
แซ่บอีหลีเด้ แซ่บ แซ่บมาก
มีวิตามินบีรวมและวิตามินดี
มันมีประโยชน์ต่อร่างกายพร้อมได้นี่
ในป๋องเดียวเลยเด้
เออมันมีประโยชน์ต่อร่างกายพร้อมได้นี่นะคันว่ามันมีตัววิตามินบันนี้นะ
อืม ใช่จักบาทก่อนนี่
20 บาทนึงเนาะกระป๋องละ20 บาทนึงแหมกระป๋องบักใหญ่เออมันกระป๋องใหญ่ขึ้นพร้อม
เหรอ
ผสมนมน้ำตัวนี้
เอาแม่แล้วรสชาติ
ผสมนมด้วย
มันเข้มข้นแบบเข้มข้นมากอ่ะ
เออ
อยู่ใสสื่อใสวะ
อีหลีเข้มข้นมากอีหลี หาซื้อเซเว่นก็มีขาย
เหรอ กินแล้วก็ตื่นดีดองดอง
แต่มันดีดมากอีหลีเด้
อืม
ซะพ่อเราเขาจะบอกว่ามันเหมาะสำหรับการทำเอียงมาราธอนแบบว่าต้องใส่ความอดทนเนาะมันเข้มอีหลีแซ่บ
โอ้
มัน
แซ่บ
นี่อะไร
ก็มันคูณสามเนาะ
มันแซ่บแซ่บแซ่บ อืม
กูสิเมากับ